โอเค สวัสดีทุกคนในช่อง YouTube ของฟิล์มนะคะ HypnotizeFS นั่นเองนะคะ ไม่แน่ใจว่าเสียงได้ยินชัดเจนไหม เพราะว่ากล้องห่างก็ค่อนข้างที่จะหลายเซนอยู่นะคะ ก็ ตอนนี้นะคะในช่องฟิล์มเนี่ยก็จะรีวิวเป็นประมาณแบบว่าพวกไฟฉายหรือว่าอุปกรณ์เสริมไฟฉายเนี่ยเป็นหลักนะคะ แต่ว่าในส่วนอื่นนะคะ อย่างเช่นพวกหูฟังมีดหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็เป็นส่วนที่แบบบางทีเราก็ซื้อมาใช้งานหรือว่าเราไปเจอมาหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมารีวิวนะคะ ฟิล์มไม่ได้รีวิวจริงจังนะคะ ในช่องต้องบอกก่อนเลยว่าค่ะ อาจจะไม่ได้มีความเป็น professional ในข้อมูลในส่วนผลิตภัณฑ์ที่นำมารีวิวมากนะคะ ก็ทุกอย่างเลยก็คือเหมือนกับรีวิวตามแบบตาม sense ตามอะไรของเรานะคะ วันนี้เนี่ยมันมีหูฟังตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ราคาอยู่แค่ 299 ถึง 399 เท่านั้นเองนะคะ เท่าที่เห็นนะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ Eaudio lite series นะคะ ตัวนี้ กล่องมาแบบ กระทัดรัดเล็กๆมากๆนะคะ แล้วก็เป็นกล่องสีดำๆนะคะ นิดนึงนะคะ ด้านหลังเขาก็จะมี ข้อมูลคร่าวๆนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะ ราคาเนี่ยเบามากนะคะ ต่ำกว่า 500สำหรับฟิล์มเนี่ยถือว่าเป็นหูฟังที่ค่อนข้างที่จะถูกนะคะ โดยปกติแล้วฟิล์มก็จะใช้เป็น earbud นะคะ เป็น earbud แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็น in-ear นะคะ ที่เราก็ได้ลองใช้งานดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวความรู้สึกนะคะ เพราะปกติเนี่ยฟิล์มจะไม่ค่อยใช้ in-ear เพราะว่าฟิล์มรู้สึกว่าหูเราอ่ะมันไม่ค่อยแบบสรีระมันไม่ค่อยเหมาะกับ in-ear นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอยากรีวิวมากๆ เพราะว่ามันมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็มีขนาดที่พอดีกับหูผู้หญิงหรือว่าหูผู้ชายก็ตามที่เป็นหูที่ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้ต้องการ in-ear ที่มันเจ็บหูนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟัง True Wireless นะคะ True Wireless Bluetooth 5.0 นะคะ ก็ กล่องเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ ฟิล์มใช้อยู่ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์แล้วนะคะ นี่น้ำหนักเบาๆมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ น้ำหนักเบาแล้วก็แต่ว่าเคสเนี่ยเขามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ น้ำหนักเนี่ยถ้ารวมเคสเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 27.2 กรัมนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเฉพาะหูฟังเนี่ยนะคะ ทั้งสองข้างนะเมื่อฟิล์มชั่งน้ำหนักแล้ว อยู่ที่ 7.4 กรัมเท่านั้นเองนะคะ คือมันเบามากๆจริงๆนะคะ เราจะสังเกตว่าเนี่ยมันก็จะเป็นเคสแบบนี้นะคะ เปิดขึ้นมานะคะแล้วก็เอาหูฟังซ้ายอย่างเช่นด้านซ้ายออกอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ใส่เข้าไป นะคะ มันก็จะเป็นการชาร์จที่ตัวกล่องนะคะ ตัวกล่องเนี่ยเขาก็จะมีแบตเตอรี่นะคะ ที่สามารถที่จะชาร์จได้นะคะ หนึ่งครั้งเนี่ยจะใช้ได้ ถ้าหูฟังแล้วค่ะเราใส่เข้าไปในกล่องเนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะใช้ได้อยู่ราวๆ5ชั่วโมงนะคะ ซึ่งในกล่องเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะชาร์จเป็นกล่องที่มีความจุอยู่ 400 มิลลิแอมนะคะ แล้วก็น่าจะชาร์จอยู่ราวๆแบบว่าชาร์จหูฟังได้แบบไปกลับประมาณ 15 ชั่วโมง หมายความว่าน่าจะเป็นแบบรอบชาร์จอยู่นะคะ ประมาณแบบ 3 รอบนะคะ 1 รอบเนี่ยได้ประมาณ 5 ชั่วโมงอะไรประมาณนั้นนะคะ คิดว่านะคะ น่าจะประมาณ 3 รอบนะคะ น้ำหนักเบาจริงนะคะ ฟิล์มรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าพกพาง่ายแต่ว่าก็คืออาจจะแบบว่าเราต้องระวังที่แบบว่ามันอาจจะแบบกระแทกกันนิดนึงนะคะ เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกด้วยนะคะ ในราคาแค่นี้นะ แล้วบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของกล่องด้วยนะคะ มันคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฟิล์มจะมารีวิวเสียงที่ฟิล์มอะ รู้สึกว่า มันเป็นเสียงจริงของมันนะคะ หลังจากที่เราแบบใช้งานมานะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ตัวนี้นะคะผลิตโดยคนไทยนะคะ ผลิตโดยประเทศไทยนะคะ ราคาก็น่าสนับสนุน ตรงเนี้ย มันมีพอร์ต USB Type C นะคะ ตรงนี้นะที่กล่อง นี่ค่ะ USB Type C นะคะ ใช้กระแสไฟที่ 5 โวลต์ในการชาร์จได้เลยนะคะ แล้วก็มีสายแถมมาให้นะคะ ซึ่งเจ้าสายเนี่ยมันอาจจะ แค่นี้นะคะ มันอาจจะสั้นไปหน่อยนิดนึง เราก็ใช้สายชาร์จโทรศัพท์ของเราเนี่ยชาร์จได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็นะคะมีคู่มือนะคะ ซึ่งมันเป็นคู่มือภาษาไทยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนไหนที่เราซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่หรือว่าฝากเพื่อนอะไรที่ก็ไม่จะค่อยได้แบบเก่งอังกฤษมากนะคะ สามารถที่อ่านและเข้าใจได้เลยนะคะ เป็นแบบคู่มือภาษาไทยนะคะ เพื่อคนไทยจริงๆนะคะ อ่ะแล้วยังมีอีกนะคะในราคาแค่เนี้ย บางที่นะเราซื้อไปซื้อจุกใช่ไหมเราไปซื้อจุกสำรองค่ะ ตัวนี้เขามีจุกสำรองมาให้ด้วยนะคะ บอกเลย นะคะ จุกหูฟังนั่นเองนะคะ มันก็มีไซส์ของมันนะให้ S M L อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นตัวสำรองนะคะ ถ้าเราไปซื้อจุกแยกอย่างเช่นเราสั่งใน Shopee แหละเห็นไหมบางรุ่นนะคะ มันก็เริ่มต้นไปแบบ300-400นะคะ แต่ก็ PS นะคะไม่แน่ใจนะคะว่าเราเนี่ย PS นิดนึงนะคะ เขาบอกว่าเราสามารถที่จะซื้อจุกSpin Fit นะคะSP 360 นะคะ ก็ราคาที่ฟิล์มเข้าไปเช็คดูในออนไลน์นะคะ ก็อยู่ที่เราแบบคู่ละ เอ้ยหรือว่าเป็นเซตนี่แหละ 450 บาทนะคะ เพื่ออัปเกรดเสียงให้มันดีขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวฟิล์มยังไม่ได้ลองนะคะ ว่าไม่ได้ลองอัปเกรดว่าเราอัปเกรดแล้วว่าเสียงมันจะดีขึ้นกว่าดั้งเดิมเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็ให้มา spare อีก 2 คู่นะคะ เพราะฉะนั้นรวมไอตัวที่มันใส่อยู่กับตัวหูฟังเนี่ยก็เป็น 3 คู่นะคะ มันจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์กลาง ซึ่งตัวที่มันมากับตัวกล่องหูฟังเนี่ยฟิล์มรู้สึกว่ามันใส่ได้พอดีแล้วนะคะ การใส่นะคะ การใช้งานนะคะ เราก็เปิดโทรศัพท์ไปที่บลูทูธก่อนนะคะ เราก็เปิดไปที่บลูทูธของเรานะคะ แล้วก็ สมมติว่า โทรศัพท์ของเรานะคะยังไม่ได้มีการเชื่อมต่อใดๆนะคะเราก็ให้เอาหูฟังนะคะ เขาบอกว่าจริงๆเขาแนะนำว่าให้เอาด้านซ้ายออกก่อนด้วยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะเอาด้านซ้ายออกก่อนแล้วกันนะคะ ด้านซ้ายออกก่อนแล้วก็ฟิล์มก็จะใส่ไว้ที่หูเนาะด้านซ้ายด้านขวาสลับกัน <laughs> สลับกันได้ด้วยนะคะบางทีเราไม่ได้สังเกตว่าเราใส่ข้างซ้ายไปไว้ที่ด้านขวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันขนาดเท่ากันเลยนะคะ เราก็ใส่แล้วก็นี่ตอนนี้ ขอโทษนะคะสิวขึ้นนิดนึง นี่นะคะ อยู่ข้างหูเนี่ยมันจะเป็นดีไซน์ที่เป็นเหมือนเม็ดถั่วนะคะมันเป็นดีไซน์เหมือนเม็ดถั่วนะคะแล้วก็อันนี้ข้างซ้ายเนาะ นี่นะคะ นี่ เราจะให้ดูด้วยว่ามันมีไฟกระพริบนะคะสถานะอันนี้คือกำลัง ยังไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธเลยนะคะ มันกำลังหาบลูทูธแล้วก็ ตรงนี้นะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของเขาแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์นะคะเซ็นเซอร์ที่เราเอาไว้ control นะคะอย่างเช่นควบคุมเพลงการรับสายหรือว่าการลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะก็เราจะใช้ตรงด้านข้างนั่นเองนะคะทีนี้เราใส่ไปที่หูใช่ไหมคะตัวโทรศัพท์ของเราเนี่ยให้เราเปิดบลูทูธนะคะเปิดบลูทูธแล้วเราจะพบว่าอุปกรณ์ที่เราพบเนี่ยมันจะเป็น Eaudio lite series เราก็จับคู่ได้เลยนะคะ เราก็จับคู่มัน ปุ๊บจับคู่ไป เชื่อมต่อแล้วนะคะแล้วเราก็ เวลาที่มันเชื่อมต่อสำเร็จเนี่ยมันขึ้น มาในหูด้วยนะคะเชื่อมต่อสำเร็จนะคะมันก็ขึ้นแบบนี้นะคะกรณีที่ ด้านขวานะคะเชื่อมต่อข้างเดียวหรืออะไรก็ตามหรือว่าข้างซ้ายเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นแบบด้านขวาด้านซ้ายด้วยนะคะกรณีที่เราต้องการปิดข้างใดข้างหนึ่งไว้นะคะก็ เราสามารถที่จะกดค้างมันนะคะ กดค้างไปปุ๊บ มันจะขึ้นมีเป็นเสียงว่าปิดการทำงานนะคะอันนี้ฟิล์มใช้ด้านขวาเดี๋ยวพอเราจะเปิดมานะคะเราก็กดค้างไว้นะคะ ประมาณสัก8-10 วินะคะ บลูทูธ มันก็จะขึ้นว่าเหมือนเริ่มทำงานนะคะ แล้วก็ขึ้นข้างซ้ายข้างขวาอีกทีนะคะก็จะเป็นการ recheck ว่าหูฟังทั้งสองข้างเนี่ยมันมีการใช้งานได้นะคะทุกอย่างมันเป็นภาษาไทยเลยนะคะมันเหมาะกับคนไทยมากๆแล้วก็ หูฟังราคาถูกจริงๆนะคะตัวนี้เนี่ยมันเป็น Dual Host นะคะก็อย่างที่บอก ก็คือ Dual Host เนี่ยมันก็ใช้งานได้ทั้งสองข้างให้ทีละข้างนะคะสลับซ้ายสลับขวาในการใช้งานมันจะมีไมค์นะคะไมค์ก็จะอยู่ข้างล่างเนี่ยเองนะคะไมค์เนี่ยก็มีทั้งสองข้างเลยนะคะแล้วก็ เราสามารถที่จะใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ ในความดังอยู่ระดับประมาณ 50% นะคะ อันนี้ฟิล์มใช้อยู่ประมาณสัก 30% ได้ รู้สึกว่าเสียงมันก็ดังแล้วเนื่องจากในความมันเป็น in-ear นะคะอาจจะได้นานกว่า 5 ชั่วโมงนิดนึง แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยฟิล์มก็ โดยปกติตอนเช้าฟิล์มฟังในช่วง 7 โมงถึงประมาณ 10 โมงกว่า ก็ยังเหลือนะคะ ก็ยังไม่แบบคือไม่ได้แบบฟังต่อเนื่องนานขนาดนั้น 8 9 10อ๋อใช่ประมาณ 30 ชั่วโมง ก็ใส่เคสไป ยังไม่ได้ลองแบบ 6 ชั่วโมงมาราธอนนะคะก็คือเพราะว่าฟิล์มแบบว่า จะไม่ค่อยได้ฟังเพลงต่อเนื่องหรืออะไรนานขนาดนั้นนะคะ ไมค์นะคะเขาบอกว่าเป็นสเปคไฮไฟนะคะ ก็จะทำให้เสียงไมค์เนี่ยมีความชัดนะคะ ได้ลองสอบถามผู้ที่อยู่ปลายสายนะคะ เขาอาจจะได้ยินเสียงเราอาจจะ ไม่เคลียร์นิดนึงอาจจะแบบว่ามันมีเสียงแบบ อาจจะไม่เคลียร์แต่ว่าเราได้ยินเสียงฝั่งตรงข้ามนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดนะคะ ก็ชัดปกตินะคะ แล้วก็กันน้ำระดับ IPX5 นะคะมันก็หมายว่าเราสามารถที่จะใส่ออกกำลังกายนะคะ กันเหงื่อกันไคลได้ปกตินะคะ แล้วก็ ในส่วนของ ย่านเสียงนะคะ มันก็จะมาทางด้านเสียงเบส กลางแหลมนะคะ แต่นะคะก็คือฟิล์มฟังในแนวป๊อป ในแนวป๊อปในแนวป๊อปในแนวฮิปฮอปเนี่ยจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเบสเท่าไหร่แล้วก็ เสียงเบสจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ ก็มันจะเป็นสไตล์แบบเสียงใสๆเคลียร์ๆนะ ซึ่งตอนนี้ฟิล์มใช้อย่างที่บอกก็คือ Air 3 เนี่ยเป็นหลักนะคะ Air 3อ่ะเบสมันจะหนักมากนะคะ ถ้าใครชอบเสียงใสๆเสียงร้องที่มันฟังแบบ เขาเรียกอะไรนะแยกเครื่องดนตรีได้ดี อย่างเช่นแบบฟิล์มฟังเสียงกีตาร์ในการแบบว่าเขามีการแบบว่าเล่น fingerstyle อะไรอย่างเงี้ยฟิล์มก็ชอบนะคะเพราะว่าเสียงมันมีความแบบใสเคลียร์นะคะ ชอบคนละแบบอะก็คือถ้าคุณชอบไปทางเบสคุณอาจจะไปหารุ่นอื่นอะตัวนี้เบสอาจจะน้อยแต่ว่าย่านกลางย่านแหลมเนี่ยมันก็ทำได้ดีนะคะ แยกเสียงดนตรีได้ดี แยกเสียงร้อง เสียงร้องนี่เคลียร์มากนะคะ เหมือนกับอารมณ์เหมือนเราอยู่ในห้องสตูดิโอแล้วเราก็ได้ยินเสียงแบบเสียงร้องแบบนั้นเลยนะคะ มัน ก็ใช้ได้ไม่ได้แย่เลยนะคะ เพราะว่าที่ฟิล์มจะบอกก็คือฟิล์มเคยได้ลองหลายรุ่นที่เป็นรุ่นที่ราคาแบบต่ำกว่า400-500แล้ว เสียงอะ่ะมันแย่กว่ามันแย่เลยอะค่ะ มันแย่เลยก็คือแบบว่า มันอู้อี้อู้อี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวนี้คือมันเคลียร์ออกมาเลยนะคะ อ่ะแล้วทีเนี้ย จุดเด่นของมัน1ราคา2น้ำหนักเบามากนะคะ3ก็เสียงดีในราคานี้นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่อึดนะคะ ก็กรณีที่เราแบบออกไปข้างนอกนะคะถ้าเราชาร์จเต็มแล้ว เราหยิบมาใช้ 5 ชั่วโมงทุก 5 ชั่วโมงที่มันหมดอ่ะเราใส่กลับไปในกล่องเนี่ยเราสามารถที่จะชาร์จแล้วก็ใช้ได้ถึง 15 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ มีการแสดงแบตเตอรี่ที่กล่องโอเคเราก็เห็นแล้วเนาะปริมาณแบตเตอรี่ที่กล่องแล้วก็สถานะไฟ ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็ใช้งานง่ายนะคะราคาเนี้ย มีไอตัว status ด้วยอ่ะมัน cool มากๆนะคะ แล้วก็ มีสิ่งที่เราจะบอกนะคะการใช้งานนะคะเขาก็อย่างที่บอกก็คือมันมีหลายคนบอกว่าให้เอาด้านซ้ายออกก่อนเหมือนกับมันเป็น host หลักเลยสักอย่างนะคะ อันนี้ก็ปกติฟิล์มก็จะเอาแบบดึงออกทั้งสองข้างพร้อมกันนะคะจริงๆแล้วเราควรที่จะเอาหูฟังแบบนี้ค่ะเราเปิดฝาปุ๊บ เปิดฝาขึ้นปุ๊บ แล้วเราก็ วางไว้ใช่ไหมคะแล้วเราก็หยิบออกมาสองข้างพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็ถ้าข้างนึงข้างใครดับก็อย่างที่บอกแต่ค้างที่หูฟังนะคะมันก็จะเป็นการเปิดสถานะของตัวข้างนั้นนะคะกรณีที่เราแบบว่าสิ่งที่เจอปัญหาก็คือบางทีเราคุยอยู่แล้วมันขึ้นเชื่อมต่อแต่ว่ามันหลุดไปนะคะฟิล์มแนะนำว่าให้มีการแบบ disconnect ออกไปเลยแล้วก็ connect ใหม่กับหูฟังเลยนะคะมันก็จะขึ้นเร็วกว่าในการที่เรามานั่งคลำหาอะไรก็ตามนะคะ disconnect แล้วก็ connect ใหม่คือจบ ระยะทางและการระยะทางเนี่ย ที่เขาบอกว่าคือมันเคลมได้อยู่ประมาณ10เมตรใช่ไหมมันก็ได้นะแต่ว่าฟิล์มรู้สึกว่าระยะทางที่มันเป็นแบบชั้นเดียวกันอะฟิล์มเปิดข้างล่างแล้วแบบ ถ้าฟิล์มเดินขึ้นไปข้างบนในแนวเนี้ยแนวเดียวกันอะมันจะไม่หลุดเลยแปลกมากก็คือหมายว่าเราฟังจากข้างบนนะในระดับเดียวกันกับข้างล่างเนี่ยมันไม่หลุดเลยแต่ว่าพอฟิล์มฟังข้างล่างแล้วฟิล์มเดินไปสักประมาณ 7-8 เมตรอะมันจะเหมือนเริ่มหลุด มันน่าจะเป็นกำแพงแบบที่มันห้องอะค่ะมันกั้นกันอยู่นิดนึงด้วยอะไรมันเจอเฮ้ก็ไม่ได้ติดกำแพงมากแต่ว่ามันมีกระตุกนิดหน่อยนะคะแต่แปลกมากอยู่ชั้นบนแบบระนาบเดียวกันมันไม่หลุดเลยนะคะปกติฟิล์มจะแบบว่าชอบเป็นหูฟังที่มันเป็น earbud ใช่ไหมคะแต่ว่าตัวนี้ฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มใส่แล้วมันสบายหูนะคะก็โอเคเลยนะคะใครที่ตามหาหูฟังราคาประหยัดนะคะก็ขอแนะนำ Eaudio lite series นะคะก็คนไทยทำเมนูภาษาไทยใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ได้มีส่วนอะไรที่เราอยากจะเสริมมากแล้วนะก็ถือว่าใช้ได้นะคะแต่ก็แค่ไมค์นั่นแหละไมค์น่ะที่อาจจะไม่ค่อยได้ชัดนะคะสำหรับปลายทางก่อนนะแต่เราได้ยินปลายทางชัดเจนแน่นอนนะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรีวิวของฟิล์มนะคะอาจจะรีวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็ขออภัยด้วยนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกัน